กลุ่มแมกกาซีนกลุ่มบรรจุ ยิงซ้ายหัน ระวังนะครับ
ผมสังเกตตัวเองนะ ผมยิงรอบแรกนะ
พักสู้
โอ้ยไม่เหนื่อยอ่ะ รีบนะตอนนี้ ตอนนี้ผมเร็ว
เดินตามได้นะครับ
ดีขึ้น เดี๋ยวรอบเดียวรอบเดียวครับยิงแล้ว
ไปได้ครับปลอดภัยทำเลยครับทำเลย รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย หายใจลึกครับ เวลาดี
หายใจลึกๆพี่แม็ก
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย6 นัด เปิดประตูยิง6 นัด ต่อเต่าข้างล่าง ปิดสไลด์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 ก่อนปิดสไลด์ก่อน ข้อสองปิดสไลด์ก่อน ดี ไปเลยครับ สวยครับสวยไปเรื่อยๆไว้ไว้
สู้สู้
ไว้ ไว้นิดนึงอีกนิดนึง ผมไว้หน่อยหน่อยนิดนึงหลังผมไว้นิดนึง
มาเร็ว
ใจชูแขนไว้ชูแขนไว้ ไปต่อ นี่เลย นอนยิง6 นัด
ลึกๆนิ่งๆฮะนิ่งๆ
เนียนๆไว้6 นัด เปลี่ยนแม็ก มือไม่ถนัดหลังที่กำบัง ใส่เข้าใส่ซองใส่ซองไป มือไม่ถนัด เนียนๆ6 นัด สวยสวย แม็กสองมือ ไปสอง สองนัดสองนัด สองนัดแล้วหมุน หมุน หมุน เปลี่ยนแม็กแน่นอนเปลี่ยน ดีดี เวลาดี มือไม่ถนัดมือไม่ถนัดมือเดียว เนียนๆครับมีเวลา มีเวลามีเวลา ไปใส่ซอง10 วิ10 วิ7 6 5 4 1อ๋อหยุดการเวลา
ยิงตรวจอาวุธ
เคลียร์ ไอตอน